ทุกคนเคยเล่นแล้วแบบฟอร์มตกบ้างไหมครับ แบบว่ายิ่งเล่นยิ่งกาก ยิ่งเล่นยิ่งอ่อน ยิ่งเล่นยิ่งหัวร้อน ใครมีวิธีแก้ก็คอมเมนต์บอกผมทีครับผมฮัลโหล
ช้าก่อนหากใครกำลังหาซื้อ ID RoV คุ้มๆ ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน และมี ID ให้เลือกหลายราคา เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ skin rare rune ครบ พร้อมลง rank และยังมีบริการรับซื้อรหัส RoV ราคาร้อน เครดิตดี รีวิวเยอะ ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปนะครับผม จุกู
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
ก็กราบสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เฮ้ยช่วงนี้รู้สึกว่า ยิ่งเล่น ยิ่งอ่อนนะครับผม ยิ่งเล่นยิ่งกากนะครับ ไม่รู้ทำไมนะยิ่งเล่นยิ่งแพ้นะครับผมแล้วก็หัวร้อนด้วยนะเดี๋ยวนี้ เล่นไม่ค่อยออกแบบผมเล่นแบบลำไม่ค่อยได้เลยว่ะเดี๋ยวนี้ไม่รู้ทำไมนะครับผมใครมีวิธีแก้ก็บอกผมทีนะครับ เฮ้ย ยิ่งพูดแล้วก็เศร้านะครับผม แต่ว่านี่ก็ปีใหม่นะครับเราก็ต้องเริ่มใหม่นะครับผม อะไรวะเนี่ยชนเลนกับอันเลนนะครับผมเกมนี้มีกิลเดอร์มาไงวะเมื่อกี้ มาดิ ไง มา เล่นกับอันเลนมาลำแล้วก็โยกหนีมันนะครับผม skill เรามันจะได้ไม่โดนนะ skill มันนะครับผม เกมนี้เรามีอาญานะ น่าจะสนุกอยู่นะครับผม แต่ทีมตรงข้ามเขาป่าเป็นคีล่านะวีล่ามันมาแล้วไง เอ๊ รับหัวใจให้หน่อยนะเพื่อน จู้ สวยสวยสวย แล้วป่าทำมันไม่ฟาร์มมันอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้เนี่ย ได้เนี่ยนี่ไงไม่ได้นะครับผม คือทีมได้นะเราไม่ได้นะ เสียงผมก็ยังไม่หายนะครับผมเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเป็นมา ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง จะ2 อาทิตย์แล้ว เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับผม มันเหมือนแบบ อะไรอะเขาเรียกอะไรเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อ้าวยืนทำไมยืนนิ่งอะอ้าว ทำไมยืนนิ่งอะเฮ้ยมันขยับแล้วสวยแล้วไง 3-1 ไม่ไหวแน่นอนอย่างนี้กูว่าแม่งโอ้โหโคตรแรงโอ้โห โอ้โห โดนอะไรวะน่ะ โอ้โห เจอเวท2ตัวกูสะดุ้งเลยเจอ true damage อีก ผมว่าผมต้องขึ้นกันเวทก่อนวะ ดูจากทรงแล้วไม่น่า ถ้าโดนแบบนี้ไม่น่า work นะครับผมต้องออกกันเวทให้ไวนะครับ แล้วก็ดูจากทรงแล้วตัดเลือดก็จะต้องออกนะเพราะว่าเจออันเลนนะครับผม ไม่ออกไม่ได้นะถ้า 1-1 ได้อยู่นะครับผมแต่ teamfight นี่มันจะเสียเปรียบนะครับ
ตัดเลือดมันจะดีตรง teamfight นะครับผม1-1นี้เราไม่ต้องออกก็ได้นะ แต่ว่าออกเผื่อ teamfight นะครับ บางทีเรามันตัวเรามันเป็นตัวที่แบบว่าต้องเอาหน้าไปแนบนะครับผม อะไรเฮ้ยเจ้าโอ้โหมันจูคีร่ามันจูก็ตามโอ้ยโดน punish slow อีกทีนี้ เดี๋ยวรอการเวทก่อนนะครับผมตัวพวกนี้นะ คือมัน combo เราทีเดียวนี้แห้งได้นะครับผม ข้างล่างโดนยับเลยวะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง CC ที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะพยายามแปะ ulti ให้โดนก่อนที่จะโดน skill มันนะครับผมกิลเดอร์ ถ้าแบบเราโดน stun นี่เราจะโดน stun รัวๆนะ skill 1 skill 2 skill 3นี่แม่ง stun ทุก skill โอ้โห passive มันก็ยัง stun นะครับผมกิลเดอร์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะครับผม ตัวนี้ก็ stun เล็กน้อยนะครับผมยกจึงนึง เอาต่อเข้าหัว มันจุกมาทางนี้นะ ต่อไปก่อนต่อไปก่อนโอเคเขาตอนนั้นมงกุฎเวทเล็กมาแล้วนะครับผม มงกุฎเวทหรือแหวนเลยมันมาแล้วมันมาเล่นผมละ มันมาเล่นผมแล้วไงเชฟหาแล้วแอบตีเข้าหน้าไปก่อน มาเด็ก กลัวที่ไหนอะ2-1ไหวหรือเปล่า เฮ้ยมันโดด จู้ปาดอกหัว ถึกแตกหนึ่ง ปาดอกหัวทิ้ง ยังไงอีกทีนึงโอ้โหไม่ตายโอ้โหเหลือทำไมวะน่ะ โอ้โหปาดอกนี้สวยแล้วมันมาแล้วหลบหลบหลบอย่าพี่มีฟิกน้องฮัลโหล เกือบแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะฮัลโหลเกมบั๊กเปล่าวะเนี่ย เอ้ย โอ้ป้อมล่างไปแล้วครับผม แต่ว่าเราได้กลางคุ้มอยู่นะ ออกเสื้อเขียวนะครับผมชิ้นนี้ เฮ้ยใครอะ ใครอะฮัลโหลใครอะ สวัสดีจ้า ใครอะ ไปไหนลุงอี เดินมาแบบนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับผม อาจจะตกใจเล็กน้อยนะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับโดนแปะอันติไปแล้วนะ กิลเดอร์นี่ถ้าเข้ามาตายอีกตัวนะเพราะว่าเราแปะอันติโดนไปแล้วนะครับผมคือการซีซีนะ ถ้าลำต่อเนื่องนะเราก็จะลำได้ยาวๆนะครับผม อันติของฟอร์เรนเนี่ยมัน cooldown 5 วิใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเก็บดอกเนี่ยมันจะเพิ่ม1วินะครับผมคือลำได้เรื่อยๆอ่ะ ถ้าไม่พลาดนะ แต่ว่าตัวละครมันก็ไม่ได้อยู่ให้เราลำตลอดนะครับผมก็วิ่งไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเราก็ควรปาดอกให้โดนแล้วก็เก็บดอกให้โดนนะครับผม มันถึงจะลำต่อเนื่องนะ เกมนี้ดีนะวีล่าไม่มากดเรานะครับผม เดี๋ยวดักตรงนี้ดีกว่า ตัดบูเลยแล้วกัน เอ้ยอย่าเจ้าปะเจ้าเฮ้ยใครได้วะมันไม่ได้แล้วกูไม่ได้ด้วยไง damage ติ่มยังวะ ทำไมฟอร์เรนผมมัน damage ติ่มยังไง โอ้โหติดกด flicker ไม่โดนอีกแม่งเอ้ยเมื่อกี้ผมกด ปาดอก flicker นะแต่กด flicker ไม่โดนนะครับผม นิ้วผมเป็นอะไรเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งกากว่ะ ยิ่งเล่นก็ยิ่งหัวร้อนนะครับผมใครมีวิธีแก้บอกผมทีนะ ลบเกมทิ้งมั้งผมว่าแล้วค่อยลบลมใหม่นะครับผม เลิกเล่นสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่ดีไหม ผมว่าน่าจะดีอยู่นะ เราอาจจะเข้ามือกว่านี้นะครับผม ซุ่มรอซุ่มรอ ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นหมัดเฮอร์คิวลิสนะครับผมเอาไว้แบบ ลำอยู่แล้วแบบเกือบตายแล้วโลเด้งขึ้นมาให้ทีมตรงข้ามช็อกนะ เราหาจังหวะเข้าดีๆนะครับผมระวังกิลเดอร์ดีๆนะ ไอตัวนี้ถ้าเช็คแล้ววีล่ามานี่เรียบร้อยนะ เรายังไม่มีกันเวทใหญ่นะครับผมแต่ว่า น่าจะ burst เราไม่ตายนะโอเคครับเราได้หมัดแล้ว ตอนนี้เงินการเงินเราค่อนข้างดีนะครับผม burst ทีเดียวเราไม่น่าตายนะ ชิ้นต่อไปตัดเลือดนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิอ้าวแปะ ulti โดนอย่างนี้ ใครซวยครับผม ใครซวย ไอ้ก็หาตัวไม่เจอใครซวยวะเนี่ย ปลาดอกเข้าหัวเป็นงาปลาดอกเข้าหินไม่ใช่แล้วเมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนะครับผม โป้งนี่ไง เมื่อกี้ปลาดอกเข้าหิน นิ้วเป็นอะไร เนี่ยยิ่งเล่นมันยิ่งเซ็งนะครับผม คือนิ้วเราแบบ จะว่ามันฝืดหน้าจอมันร้อนหรือว่าอาจจะฝืดนะ มันก็เลยลากแบบ ติดๆขัดๆนะครับผม แต่ก่อนผมก็ใส่ถูนิ้วเล่นนะ เดี๋ยวนี้มันใส่แล้วมันแบบ บางทีมันแบบว่า มันจะติดบ้างแบบติดแต่ว่ามันไม่ตรงที่เราต้องการนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมนะ เราก็เคลียร์เลนไปก่อนนะครับผมตอนนี้ อยากได้ dark ว่ะตี dark อยู่เพื่อนฮัลโหล โอ้โหไปบวกกลางกันอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย ยืนรอก่อนแล้วกัน เอาดาบกัน damage ดีวะ ตัดเลือดดีกว่านะครับผม มันมีอันเลนอะ เอ๊ะใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอจังหวะดีๆใครเดินมาป้าบเข้าหัวเรียบร้อยอย่างนี้ไม่รอดเอาดอกเข้าหัวอีกตัวนึงเรียบร้อยหนึ่งตัว ยังไงพี่กิวเฮ้ยโอ้โห แหงปลาดอกระหว่างกลางอีกแล้ว เฮ้ยอาเลนมันฟรีว่ะชิบหายแล้ว ผมต้องกลับไปกันนะ อะไรอยู่ในพุ่มหรือเปล่าแป๊บๆใจเอ๋ทำนะครับ อ้าวปลาดอกเข้าหัวไม่ใช่ปลาดอกครับผมอติพูดผิด เราได้ตัดเลือดมาแต่ว่าเกมเรานำแล้วตอนนี้เกมนำจัดนะครับตัดเลือดไม่ต้องออกก็ได้นะ แต่ผมออกมาเผื่อ teamfight นะครับผม หวังว่าจะมี teamfight ใหญ่ๆนะ เพื่อให้มันมีประโยชน์นะครับ นี่เป็นไงออกล็อกคิวด้วยเป็นไง สะท้อนไม่เอานะครับผมรอล็อกคิว จริงๆเราควรจะออกสะท้อนนะครับผม เพราะว่ามันมีกายภาพที่รุนแรงนะอย่างยอนนะแล้วก็อันเลนนะครับผม แต่ว่าเรามันตัวนอก meta ไง เรามันสายนอก meta นะครับผมออก item ไปเรื่อยนะตามสถานการณ์นะครับผม ถ้าเกมตามผมก็จะออกปกตินะครับแต่นี้เกมนำไงผมจะออกอะไรก็ได้นะ โอ้มันขัดดีจังวะ เป็นไง flicker โยก เป็นไง ยังไงเฮ้ยเจอ flicker ข้ามกำแพงมาแล้ว ulti เข้าไปเป็นไงผมยังงงเลยผมทำได้ยังไงวะ <laughs> ผมยังงงเลยทำได้ยังไงวะเนี่ย เรียบร้อยดิโดน shutdown เลยเพื่อนถอยก่อนเว้ยฮัลโหล งานหยาบแล้ว งานหยาบแล้วไง triple kill โอ้อาเลนเกิดอย่างนี้ อาเลนเกิดในทีมเราจะซวยเอานะทำเป็นเล่นไปถอยก่อนเลยอีลิน ซวยจริงนะครับผม แล้วผมย้ายปุ่มบางทีมันกดบางทีกดโดนบ้างไม่โดนบ้างว่ะ มันนิดเดียวมันก็มีผลนะครับผมเวลาเรารำเราไม่ได้มองไง คือผมเล่น iPad มาก่อนมันก็กลับมาเล่นมือถือมันก็จะแบบ แปลกๆเลยชิบหายแล้วกูโดนแล้วเนี่ย เอ้ยโอ้โหกูวางโทรศัพท์เลยอย่างเงี้ย โอ้โห เมื่อกี้โดนกิลเดอร์นี่แทบจะไม่ได้ขยับอยู่แล้วนะโดนวีหัวใจวีล่าเข้าไปอีกทีหนึ่งเรียบร้อย เกมนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วเนี่ยเกมนำแล้วมันจบบ้านไม่ได้เลยเฮ้ย เริ่มมีกลิ่นนะ เอาแก้วเอาแก้วสดกันอีกแล้วรอก่อนเพื่อนฮัลโหล คีล่ามันจะเอาเมดผมแล้ววะ ไม่ใช่บ้าโอ้โหโฉบโฉบโฉบ เฮ้ยข้างล่างเพื่อนอเลนแม่งจะหลอยบ้านอย่างเดียวเลยวะ เรียบร้อยป่านั่นไงว่าละ เลือดมันยังเต็มอยู่เลยโดนดินะ มันถึงออกต้องออกตัดเลือดนะครับผมไอตัวเนี้ย late game นี่มันต้องออกนะถ้าไม่ออกไม่ได้นะ ออกทอยครับผมกันเวท2ชิ้นแม่งเลยเกมนี้ เวทรุนแรงนะเหรอ มาดิครับ ไปไหนละ เฮ้ยอีดินกูโดนอีกแล้วนะ มุดมันมุดแล้วมันมุดแล้วปาดอกเข้าหัวฟิกเกอร์เข้าไปดิ ได้มาหนึ่งตัวนะครับผมได้ป่าด้วย โอ้โอ้โหไม่ต้องเดินอ้าวอ้าว ปาดอกเข้าหัวอ้าวยังไงอะไรยังไง ยังไง เหลือกิวตัวเดียวแบบนี้น่าจะจบบ้านได้นะครับจบเลยดีกว่าครับรีบจบให้ไวเลยเดี๋ยวย้อนเกิด <laughs> เดี๋ยวย้อนเกิดแล้วมันจะวุ่นวายนะครับผม ออกกันเว้ยแม่ง2 ชิ้นในเกมนี้ไม่รู้อ่ะ มาแล้วถอยเรามาแล้ว โอ้ยสตาร์ทอะไรขนาดนั้นโอ้ยล้างดิเพื่อน กว่าจะล้าง ปาดอกก็หัว ไปไหนปาดอกก็หัวทิ้ง จบดีครับรออะไรอ่ะ ยังไงปาดอกก็หัวอีกทีนึงโอ้โหเข้าหัวตลอด ทีอย่างเงี้ยเล่นดีแหม ทีอย่างนั้นนี่โอ้โห ลำแทบตาย ไม่ได้คิว แถมตายอีกต่างหาก ต้องแบบนี้ดิวะ ใครมีวิธีแก้บอกผมทีครับแก้หัวร้อน ว่าต้องซื้อยามากินวะแก้ร้อนในไม่เกี่ยวนะคนละเรื่องนะไม่ใช่ละ อันนั้นน่าจะไปเรื่อยนะครับผม ผมอยากหายจากการเป็นหวัดแล้วมันเจ็บคอนะบางที ดูเสียงผมนี่โอ้ เหมือนพูดอยู่ในแบบในท่อหรืออะไรสักอย่างนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจให้กับ อะไรกูพูดแล้วเนี่ยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็วาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุ๊บจุ๊บ